สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ English for Kids เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากภาพวาด มารู้จักหมวด A ถึง Z กันค่ะ วันนี้มาต่อตัว C กันเลยนะคะ พี่ต้นอ้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์ว่า cat ที่แปลว่าแมวกันนะคะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มจากส่วนหัวของแมวก่อนนะคะ ให้เราวาดเป็นเส้นโค้งมาแบบนี้นะคะ พอเราได้เส้นโค้งแบบนี้แล้ว ก็ให้เรามาต่อเป็นหูของเขานะคะ ก็วาดเป็นหูแหลมๆแบบนี้นะ แล้วก็วาดตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง เป็นหูชั้นนอกกับหูชั้นในของเขานะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นช่วงใบหน้าของเขา กลมๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็มาใส่ตาให้เขานะคะ วาดเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็โค้งมาแบบนี้ข้างในตาเขาก็ให้วาดโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งทางนี้ ทำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ระบายสีดำข้างในนะคะ เราก็มาเติมขนตาให้เขาหน่อย จากนั้นก็มาเติมลายเป็นแหลมๆแบบนี้ สามอันเลย แล้วก็ลายตรงข้างแก้มก็เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราวาดจมูกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็วาดปากออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เติมเขี้ยวให้เขาสิ่งที่สำคัญของแมวนั่นก็คือ หนวดนั่นเองนะคะ เติมหนวดให้เขาด้วย ข้างละสามเส้นพอนะ แล้วก็วาดเป็นกระดิ่งคอนะคะ ให้ขีดเส้นแบบนี้แล้วก็เว้นไว้ตรงกลาง จากนั้นก็ใส่เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ใส่เส้นผ่าตรงนี้ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่เป็นท่อนขาของเขา ขีดแบบนี้สี่เส้นนะ แล้วก็วาดสามหยักแบบนี้เป็นนิ้วของเขา จากนั้นก็วาดท่อนขานะคะ ให้เป็นเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็มีเท้าแบบนี้นะคะ เราก็มาเติมหางให้เขา โค้งๆแบบนี้นะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วเราก็มาเติมลายกัน ให้ระบายเว้นๆแบบนี้นะ แล้วก็ระบายลายตรงนี้ด้วย แล้วก็วาดรูปก้างปลาตกแต่งเขานิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ รูปแมวน่ารักน่ารัก ค่ะ ก็วาดกันเสร็จไปแล้วนะคะ สำหรับคำศัพท์ cat ที่มาจากตัว C C A T cat แมวนั่นเองนะคะ ไหนลองมาสะกดตามพี่สิคะ C A T cat แมว เก่งมากค่ะ ลองทวนอีกทีสิคะ C A T cat แมว ดีมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Happy Kids พี แอนด์ บี กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไว้ก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ English for Kids เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากภาพวาด มารู้จักหมวด A ถึง Z กันค่ะ วันนี้พี่มาต่อตัว D กันเลยนะคะ พี่ต้นอ้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์ว่า dog ที่แปลว่าสุนัขกันค่ะ มาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เราก็มาเริ่มวาดกันเลยนะคะ ก่อนอื่น ให้เรามาวาดส่วนที่เป็นตาของเขาก่อนนะ ก็วาดกลมๆแบบนี้ แล้วก็วาดอีกลูกหนึ่งข้างๆแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราวาดเป็นจุดดำๆกลมๆข้างในแบบนี้นะ กลมๆยาวๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ให้ลากมาเป็นในส่วนจมูกของเขานะคะ แล้วก็วาดลิ้นออกมาด้วย แล้วก็ทำอย่างนี้ใส่เป็นคิ้วให้เขาด้วยนะคะ เป็นคล้ายๆลูกภูเขาเลยนะ จากนั้นเราก็มาต่อเป็นท่อนหัวของเขานะคะก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็ใส่หูใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็มาต่อตรงนี้ให้เป็นท่อนคางลงมานะคะ ข้างหลังเขานะคะ แล้วก็ใส่ขาหน้า ขีดๆลงมาแบบนี้แล้วก็วาดหยักๆนะ แล้วก็มาเติมหางของเขาด้วย ใส่จุดตรงนี้ให้เขานะคะ แล้วก็วาดเป็นน้ำลายหยดลงมาแบบนี้ แล้วก็วาดรูปกระดูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นสองเส้นตรงนี้นะ จากนั้นก็วาดวงกลมตรงนี้ แล้วก็ขีดตัดมาอย่างนี้นิดนึง อาจจะเติมลายเป็นหมาลายจุดด้วยก็ได้นะ ก็ให้วาดเป็นแบบนี้แล้วก็ระบายสีดำนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้องหมา ค่ะ ก็วาดเสร็จกันไปแล้วนะคะ กับคำศัพท์ D dog สุนัขมาจากตัว D นั่นเองนะคะ ไหนลองมาสะกดตามพี่สิคะ D O G dog สุนัข เก่งมากค่ะ จำได้ใช่ไหม ไหนลองทวนอีกทีสิคะ D O G dog สุนัข ดีมากค่ะ น้องๆต้องจำคำศัพท์ได้กันอย่างแน่นอนเลย อย่าลืมกดติดตามช่อง Happy Kids พี แอนด์ บี กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ English for Kids เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากภาพวาด มารู้จักหมวด A ถึง Z กันนะคะ วันนี้มาต่อด้วยตัว E กันเลยนะคะ พี่ต้นอ้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์ว่า egg ที่แปลว่าไข่กันนะคะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มจากวาดอย่างนี้นะคะ เป็นแบบฟันปลาแบบนี้นะ สองเส้นเลย จากนั้นก็วาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ก็ให้วาด เป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะไข่ที่แตกนะคะ จากนั้นก็ให้เราวาดวงกลมตรงนี้ แล้วก็เติมเส้นตรงนี้หน่อยนะคะ ให้ดูเหมือนร้าวๆนะคะ วาดง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่ ค่ะ ที่เราวาดไปเมื่อสักครู่นี้ นั่นก็คือคำศัพท์ E A ไข่นั่นนะคะ ที่มาจากตัว E ไหนลองสะกดตามพี่สิคะ E G G Egg ไข่ เก่งมากค่ะ ไหนลองทวนอีกครั้งสิคะ E G G Egg ไข่ ดีมากค่ะ น้องๆต้องจำกันได้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Happy Kids พี แอนด์ บี กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไว้ก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ English for Kids เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากภาพวาด มารู้จักหมวด A ถึง Z กันนะคะ วันนี้มาต่อด้วยตัว E กันเลยนะคะ พี่ต้นอ้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์ว่า egg ที่แปลว่าไข่กันนะคะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มจากวาดอย่างนี้นะคะ เป็นแบบฟันปลาแบบนี้นะ สองเส้นเลย จากนั้นก็วาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ก็ให้วาด เป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะไข่ที่แตกนะคะ จากนั้นก็ให้เราวาดวงกลมตรงนี้ แล้วก็เติมเส้นตรงนี้หน่อยนะคะ ให้ดูเหมือนร้าวๆนะคะ วาดง่ายๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไข่ ค่ะ ที่เราวาดไปเมื่อสักครู่นี้ นั่นก็คือคำศัพท์ e a ไข่นั่นนะคะ ที่มาจากตัว e ไหนลองสะกดตามพี่สิคะ e G G egg ไข่ เก่งมากค่ะ ไหนลองทวนอีกครั้งสิคะ E G G egg ไข่ ดีมากค่ะ น้องๆต้องจำกันได้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Happy Kids พี แอนด์ บี กันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไว้ก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ English for Kids เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากภาพวาด มารู้จักหมวด A ถึง Z กันนะคะ วันนี้มาต่อด้วยตัว E กันเลยนะคะ พี่ต้นอ้อจะพาน้องๆมารู้จักคำศัพท์ว่า egg ที่แปลว่าไข่กันนะคะ มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เราก็มา เริ่มจากวาดอย่างนี้นะคะ เป็นแบบฟันปลาแบบนี้นะ สองเส้นเลย จากนั้นก็วาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว ก็ให้วาด เป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นลักษณะไข่ที่แตกนะคะ จากนั้นก็ให้เราวาดวงกลมตรงนี้